วันที่ 13 สิงหาคม 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นรา พงษ์พานิช มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมทีมวิจัยได้นำคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่และผู้ประสานงาน โดยมีนางสาวอุบลวรรณ สืบยุบล ประธานคณะทำงานเพื่อพิจารณาติดตามและประเมินผล อดีตรองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ดร.กฤติมา ลี่รัตนวิสุทธิ์ คณะทำงานเพื่อพิจารณาติดตามและประเมินผล ปรึกษาด้านกลยุทธ์ท้องถิ่นโครงการเมืองแห่งอนาคตระดับโลก องค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย UN Habitat นางสาวรัชนก สหวักนักวิเคราะห์อาวุโสหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายพนาจันทพันธ์ผู้ประสานงานโครงการ RDC เข้าร่วมสำรวจพื้นที่ด้านสถานการณ์ ปัญหาด้านที่อยู่อาศัยบนฐานนิเวศวัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชน และการพัฒนาเมืองของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี พื้นที่ต้นแบบใน 4 เขตการพัฒนา โดยจุดแรกที่ไปคือชุมชนเสม็ดเรียง ซึ่งเป็นชุมชนกรณีศึกษาในเขตพัฒนาที่ 3 โดยมีนางกนกวรรณ จารุจารี สมาชิกสภาเทศบาลนครสุราษฎร์ พร้อมด้วยนายสายันขุนทองจันทร์ประธานชุมชนเสม็ดเรียง คณะกรรมการชุมชนได้บรรยายตอบข้อซักถาม และพาทีมวิจัยลงดูพื้นที่เป้าหมาย จุดที่ 2 คณะทำงานลงพื้นที่ชุมชนกรณีศึกษาในเขตพัฒนาที่ 4 คือชุมชนบึงขุนทะเล โดยนายบุญรื่นสุขขวัญประธานชุมชนบึงขุนทะเลได้ให้การต้อนรับคณะพร้อมลงพื้นที่โดยรอบบึงขุนทะเล และเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ จุดที่ 3 คณะทำงานลงพื้นที่ชุมชนกรณีศึกษาไอณเขตพัฒนาที่ 1 คือชุมชนหน้าด่านตลาดล่างและชุมชนตาปี ตลาดเกษตร 1 และ 2 โดยนายอารักษ์บุญญการจนากรประธานชุมชนบ้านล่าง ได้ให้การต้อนรับคณะเยี่ยมชมภาพวาดพุทธทาสภิกขุและภาพพระราชวงศ์จักรีทุกพระองค์บนผนังตึกในโรงเรียนเทศบาล 3 ตลาดล่าง จากนั้นแวะชมอู่ซ่อมเรือโบราณ